สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผมแหมเสียงมาสลายโทนนะครับผมก่อนอื่นก็กราบขออภัยลูกค้าแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับผมแหมทำเป็นมีแฟนคลับก็คือที่รีวิวช้าเพราะว่ามีต้องไปต่างจังหวัดไปดูแลพ่อแม่อะไรอย่างนี้นะดูแลแม่แล้วก็พาไอ้น้องไออุ่นไปเป่าเค้กที่ต่างจังหวัดด้วยนะครับผมแต่ว่าวันนี้จะกลับมาแบบเดือดเดือดมากๆตามคอนเซปต์นะครับผมก็เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็จะมีดราม่าแบบว่า ROV อะไรนะกับ Mobile Legends อะไรอย่างเงี้ยนะครับจะตีตลาดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคก็อยากให้ทุกคนใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนคืออะไรที่มันมีสินค้ามากกว่าหนึ่งอย่างแบบไม่ผูกขาดเนี่ยมันดีต่อผู้บริโภคแน่นอนนะครับผมดีต่อวงการออนไลน์วงการ e-sport บ้านเราแน่นอนนะผมมองว่ามันเป็นโอกาสแล้วกันเออไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นมันเป็นโอกาสมันเป็นโอกาสสำหรับครีเอเตอร์เป็นโอกาสสำหรับร้านเติมเกมเป็นโอกาสหลายๆอย่างนะเออก็ใจเย็นๆก่อนใจร่มๆก่อนเขาแค่ดึง influ ไปคนสองคนนะแต่ถ้าผมบอกเลยนะถ้าเขาดึงแบบเบอร์ใหญ่อะดึงกิจง่ายดึงไกลหงิดง่ายนะอันนี้ก็สะเทือนสะเทือนวงการเหมือนกันนะครับผมอ่ะโอเควันนี้กิจกรรมแรกครับผมผมจะรีวิวอะไรก่อนดีอะร้านค้าพเนจรก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนว่ามีอะไรบ้างนะอันดับหนึ่งครับผมคือกิจกรรมร้านค้าพเนจรนะ
Melt away all.
โอเคอันดับสองเนี่ยจะเป็นวงแหวนแล้วก็อันดับสามเนี่ยจะเป็นตราอัญเชิญอะไรต่างๆนะครับขอไปอันแรกก่อนนะ ครับร้านค้าพเนจรนะมันชื่อร้านค้าอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งสกินใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวที่ชื่อว่า
Bird of fate.
Wishing Owl นะครับผมมันจะอยู่ในแก๊ง Valor Pass สักซีซั่นหนึ่งนะที่เป็นมากังก้ากับตัวไอรินะครับผมเอ่อแล้วก็จะมีเหมือนจินน่ามั้งเออเนี่ย Wishing Owl นะเออซึ่งถ้าใครซื้อ Valor Pass นั้นก็จะเหงามากนะครับผมซึ่งผมไปดูแล้วผมก็เข้าใจว่าน้องเขาก็ซื้อแล้วเหมือนกันนะครับแต่ผมหา ไอ ดี ไม่ได้มามาสรุปราคากันเลยครับสิบช่องเนี่ยคือผมบวกมาแล้วคือหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองนะครับผมสิบเอ็ดช่องเนี่ยเออน่าจะสองร้อยสี่สิบเก้าไหมนะเออไม่ไม่แน่ใจเลยเดี๋ยวผมขึ้นให้ถูกต้องอีกทีนึงมันต้องไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สองสามร้อยสี่สิบเก้านะครับผมแล้วก็เหมาวงเนี่ยก็จะเป็นหกร้อยเก้าสิบแปดนะสามสี่เก้าบวกกันสองครั้งนะครับผมซึ่งเหมาวงเนี่ยมันแอบแพงนะเจ็ดร้อยคูปองแต่ว่าแต่ทว่าแต่ทว่าผมว่าจุดคุ้มทุนที่จะโอเคนะแนะนำว่าสุ่มแค่สิบช่องนะครับแล้วการที่จะดีที่สุดคุณต้องไม่มีอะไรสักชิ้นเลยแต่ว่ามันจะได้ของดีตรงนี้ทุกคนเบี้ยใบ้รายทางตรงนี้คือสมุดเวทมนต์เพื่อใช้เล่นวงแหวนต่อนะครับผมเดี๋ยวขอจัดไปก่อนสิบช่องนะ แต่ถ้าได้ skin ต้องหยุดนะครับผม โอเค อันนี้คือจบเลยนะ วงแหวนหนึ่งไอได้เวทมนต์เนี่ย โอ้โห นี่คือพร้อมหยุดเลยนะ นี่ผมพร้อมหยุดเลยนะ คุ้มนะ แต่ว่าผมก็ต้องเจ็บไปต่อ โอ้โห เป็นไง สี่เล่มผมพอเลยนะ สี่เอ้ยเนี่ยแหมแหมยังยังหรอกแซวเล่นแซวเล่นอ่ะ ไปเนี่ยไปให้สิบช่องครับผม ผมก็จำไม่ได้ด้วยว่าน้องมันขาดอะไรยังไงไหมนะ และที่สำคัญทุกคนเพจ Honor Zone เขาบอกมานะครับ ว่า skin ไอ้ไอ้กิจกรรม Mystery Box กำลังจะมานะ ในช่วงปลายเดือนนะ ซึ่งยังไม่รู้วันไหนก็ฝากไปกด Subscribe กดไลค์ตัวเพจ Honor Zone ก่อนที่ร้าน Gor Or For เราเป็นสปอนเซอร์นะครับผมก็ช่วยๆกันดัน ช่วยๆกันดังกันเข้าไปนะครับผมใน ฮึบ ถือว่าดี ถือว่าดี เพราะว่าผมไม่แน่ใจเลยว่า ไอ้ไอ้ซ้ายเนี่ย ไอ้ skin ใหญ่เนี่ยผมมีชัวร์แต่ว่าตัวเทลกับตัวเยน่าเนี่ยไม่แน่ใจเลย แต่ว่าข้างล่างเนี่ยไม่มีชัวร์ถูกต้อง happy ขออนุญาตแกะครับผม แม่ นั่นมันคนละแกะแล้วนะครับ
อยู่คนเดียวมันน่าเบื่อจริงๆเมื่อไรจะได้เจอกับเธออีกนะ
อยู่คนเดียวมันน่าเบื่อจริงๆล่ะโอ้โห ขออนุญาตเบาเสียงเกมครับผม มันน่าจะติดจากตอนรีวิวตรงนั้นนะ เพราะผมมันตุ่มตุ่มมันขึ้น โอเค มา แต่ยังดีที่ผมแบบพูดอัดดังเข้าไปนะครับ โอเค กิจกรรมต่อไปครับ คือตัววงแหวนนะ ก็มีคัมภีร์ให้ซื้อก็จัดไปนะครับผม ถ้าตรงแพ็คร้านก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คูปอง หรือถ้าคุณไม่มีอะไรดองไว้ ไม่มีคูปองเหลือเลย คุณก็ต้องเป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท สองร้อยเก้า คูปองนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสุ่มวงแหวนเนี่ย สอง ไอ ดี นะครับผม เพราะว่าผมเล็งแล้วว่า ไอ ดี เนี่ยคือมันมันมาแล้วสี่ไง เพราะผมอะรีวิวไอตัวร้านค้าพเนจรได้มาแล้วสี่ ผมจะซัดต่อไปให้ถึงตัว เยน่าเวฟเลยนะครับผมถึง สามสิบ อย่างน้อยคุณจะได้รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมสุ่มไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ไงนึกออกไหมได้ skin โอเค เพราะฉะนั้นก็ต้องไปต่ออีก ยี่สิบหก นะ เออ คิดว่า rate ไม่ไม่ไม่แย่เท่าไหร่นะครับ ขอดูขอประเมินอีกทีนึงจะได้พูดเรื่องวงแหวนจบเลยทีเดียว skin limited ส้มแบบเล็กสุดนะครับ คือ สิบหก ถัดมา ยี่สิบ นะครับ แล้ว ยี่สิบห้า แล้วก็ สามสิบ คือผมมองว่าไอตัว สามสิบ เนี่ยแอบคุ้ม คือ สามสิบ มันคือระดับ ultimate นะ แปลว่าคือปกติอะถ้าเกิดแบบ rate มันดีๆอะ limited ส้มมันจะประมาณ สิบหก ใช่ไหมแปลว่าสอง limited ส้มสามารถรวมเป็น ultimate ได้ผมว่าเยน่ากับซินเนี่ยคุ้มมากสำหรับคนที่ดองคูปอง เอ้ยดอง เออดองคัมภีร์ไว้นะครับผมแต่ถ้าซื้อสดจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมก็จะคิดให้เดี๋ยวผมจะขึ้นราคาว่า สิบหก เนี่ยให้ใช้ต้องต้องใช้แบบกี่คูปองถ้าคุณไม่ดองนึกออกป่ะแล้วผมก็จะขึ้นด้วยว่ามันใช้กี่คัมภีร์คือผมแนะนำว่าคุณต้องมีคัมภีร์เท่ากับที่ผมขึ้นให้อ่ะถึงคุณจะเริ่มสุ่มนะถึงเกลือก็อาจจะเจ็บไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะเอา สามสิบ โทเค็นนะครับผมไปเลย เริ่มด้วย สองเจ็ดสอง คัมภีร์นะครับผม ถ้าไม่พอก็ต้องแกะเพิ่มแต่เข้าใจว่าพอมันสามสิบมัน ผมเข้าใจว่าต้องใช้สักสองร้อยอะไรเงี้ยอ่าโอเคครับ อันนี้คือ ศูนย์จุดแปด นะ ก็แอบแย่นิดหน่อยนะครับผมไปกันต่อ ผมเอาแค่สามสิบนะครับ ไอ ดี นี้เดี๋ยวค่อยๆปั้นไปนะครับผมฮึบอือหือหนึ่งต่อหนึ่งนะ โอเคเลยไปครับเจ็ดสิบห้าคัมภีร์ ครั้งที่สิบห้าอือหือ ก็ไม่ดีแต่ก็ไม่ไม่แย่นะเออคือมันก็เป็น rate ปกติอะผมว่ามันก็ เนี่ยเห็นปะมันก็อยู่ในหนึ่งต่อหนึ่งอะนะครับผม เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะเอออันนี้น่าจะครั้งที่ห้าแล้วนะเดี๋ยวขอแวบกลับไปดูครับผม เออผมสุ่มไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคัมภีร์แล้วนะ โอเคคิดว่าอีกรอบนึงควรจะต้องจบนะครับผม โอเคอ่ะจบสามสิบครับแต่ว่าผมอ่ะมีดองอยู่แล้วสี่ไง คือคัมภีร์ที่หายไปอ่ะคือหนึ่งร้อยห้าสิบคัมภีร์ผมว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคัมภีร์เนี่ยคิดว่าจะจบนะเออสมมุติว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคัมภีร์คูณห้าราคาอันนี้คือราคาเต็มนะ คือก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดแปด แปดร้อยกว่านะเออแต่สมมุติว่าคุณลองคิดสภาพนะถ้าคุณดองคัมภีร์แล้วหั่นลงครึ่งหนึ่งคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคัมภีร์เนี่ยคือคุณต้องคูณแค่ สองจุดห้า คือประมาณห้าร้อยกว่าคัมภีร์เอ้ยห้าร้อยกว่าคูปองนึกออกไหมถ้าคุณเป็นสายดองแล้วคุณก็ได้ตัว ultimate แล้วอ่ะเออผมเลยบอกว่าเท่าที่ผมมอง rate เนี่ยมัน happy นะครับผมสำหรับตัวเวฟกับตัวเซเนเทียแล้วเซเนเทียตอนนี้คือ meta จัดๆนะครับผมโอเคไปเลย นี่ โอเคนี่เวฟสตาร์ทนะครับผมเหมือน ถ้าผมจำไม่ผิดนะไอตัวเวฟเนี่ยคือสี่ปีของกาลีน่านะเออเอาอ๋อมันคือวงแหวน Anniversary หนึ่งถึงห้า ใช่ไหมโอเคผมจำได้เลยตัวเนี้ยคือเบอร์หนึ่งแบบครบปีหนึ่งเนี่ยตัวนี้คือหากันให้ควักเหมือนตัวเปิด เปิดตัวแบบประมาณ พันห้าร้อย ถึง สองพัน คูปองเลยนะแบบวันแรกอะถ้าผมจำไม่ผิดนะเออมาแบบขายสดด้วยนะ จำจำจำราคาเป๊ะไม่ได้แต่ว่าแพงอ่ะเออนะแต่ตอนนี้คือเป็นของถูกไปแล้วอันที่ปีที่สองเนี่ยน่าจะวิปนะ ส่วนปีที่สามเนี่ยผมเข้าใจว่ามอทอสนะครับผม แล้ว อันนี้ Anniversary ด้วยเหรอโอเคสี่เนี่ยผมไม่แน่ใจเลยว่าเป็นอารัมหรือเยน่าเข้าใจว่าเป็นอารัมเพราะว่าอารัมเนี่ยคือเป็นเหมือนผู้จัดการวงเวฟไงใช่ไหมมันคือปีที่สี่ อ่ะส่วนเยน่าเนี่ยก็น่าจะปีที่ห้านะครับผมอ๋อช่วงนี้มันเป็น Anniversary มันคือ ROV เก้า ปีส่วนปีที่หกเนี่ยผมจำไม่ได้อาจจะเป็น Sata S Dreamer กับ Lavil S Dreamer อ๋ออาจจะใช่เพราะว่าวันอังคารเนี่ยมันจะมาให้สุ่มนะครับสำหรับใครที่ยังผมอะยังไม่มี ไอ ดี รีวิวนะก็ถ้าอยากให้ยืมก็ติดต่อมาได้ครับคุณจะได้เติมคูปองในราคาต้นทุนนะ โอเคอ่าตามนี้เดี๋ยวผมไปสุ่มวงแหวนแบบตึงๆให้อีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับ หกร้อยแปดสิบห้า นะ ว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ อ่า ผมจะได้สุ่มจบๆไง เออ ไม่จะได้รู้ว่าแบบช่องไหนตึงจริง เสียมเรียบจากปากเขานะครับผม สกินแตกอันนี้ถือว่าดวงดีนะ สิบหก คูปองนะ โอเค ไม่แย่ไม่แย่ อ่ะ คราวนี้เปลี่ยนเป้าครับผม ต้องการ สี่สิบห้า โทเค็นนะ ลุยครับผม เริ่มด้วย หกร้อยแปดสิบห้า นะ พูดไม่ใช่อะไรทุกคนเตือนตัวเองไว้นะ ไปครับผม โอ้โห ออกดีเหมือนกันนะ โอ้โห ไอดีนี้แบบ อันเนี้ย ไอดี สกินเนี้ยเยอะ สกินเยอะกว่า ไอดี ที่แล้วอีกนะครับผม โอ้ มีห้าออกมาด้วยนะครับผม อ่ะ ของดี ของดี อือหือ นี่ของไม่ดีละ โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำจริง สี่สิบสอง แล้วนะ ขาดอีกนิดเดียวครับผม ไป อันนี้ห้าหลุดมาบ่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค อือหือ สี่สิบสี่ เอาไปแหลมเดียวไป โอเค สี่สิบห้า นะครับผม อ่า
Bird of fate.
เหมือน คูเหมือนคัมภีร์จะหายไปอยู่ที่ หก เอ้ย สองร้อย สองร้อยยี่สิบห้า คัมภีร์นะครับผม ได้มา สี่สิบห้า โทเค็น เออ เรทก็ไม่ ก็ไม่แย่นะครับผม แล้วก็เมื่อกี้ดวงดีดันได้แบบตัวสกินมาด้วยนะ เออ นี่แลกก่อนครับผม ยิง นะครับผม ตรงนี้ แล้วก็เยน่าครับผม นี่สะสมไว้ก่อนครับผม เผื่อไอ ไอดี ไอดีนี้ยังไม่ถึงคิว Mystery Box รอบนี้ เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมไปดู เดี๋ยวผมไปจัดไอตัวกล่องคำอัญเชิญอะไรอย่างงี้นะครับผม ไป ตัดไปเลย มา ไอ ดี นี้นะครับ ไม่ได้รีวิวอะไรมากมาย ยกเว้น
Bird of fate.
นี่นี่ นี่ ตาอัญเชิญนะครับผม ตาอัญเชิญสกิน limited นะ มันมีสองแบบแบบเป็นตาเลยนะครับ สองร้อยสี่สิบเก้า นะ ก็จะมีตัวให้เลือกอยู่เยอะแยะนะครับผม มี อ่า อะไรอ่ะ รอเรียลนะครับผม อันนี้เป็นอะไร วิป โอ้โห ช่วงนี้วิปมาแรงนะ เยน่านะครับผม ลิงไบเกอร์นะ แล้วก็เป็นเฮเลนก๋วยเตี๋ยวเรือ <laughs> ซาโกะเค้กนะ อ่ะ แล้วก็เป็นตัวบูเบิร์ดนะครับผม อ่ะ ตามนี้เลยนะ แบบเลือกเลยนะครับ ซึ่งราคา สองร้อยสี่สิบเก้า ก็เป็นราคา standard ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยสี่สิบเก้า อะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ว่ามันจะมีกล่องให้ลุ้นด้วยครับ คือกล่องแบบอัตราส่วนคือ หนึ่งต่อสี่ คุณจะโชคดี เปิด สี่ ครั้งจะโชคดี หนึ่ง ครั้งโดยประมาณ ซึ่งผมเปิดมา สามสี่ ครั้งแล้ว ยังไม่เคยติดดวงดีเลยนะครับผม วันนี้จะต้องลองอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งถ้าเกิดคุณดวงดีคุณก็จะได้ตายที่ผมพูดเมื่อกี้เบิ้ลเป็นคูณสองนะครับ ถ้าคุณดวงเกลือก็จะได้หนึ่ง ก็คือผมเข้าใจว่าผมชอบเสี่ยงอ่ะ มันเพิ่มแค่ห้าสิบ แต่ value ที่มันได้เนี่ยมันมากกว่านั้น เคยพูดไปหลายๆคลิปแล้วนะ โอเค สรุปเลยผมมองว่าใช้ได้นะครับผม ไปลุ้น ซึ่งรอบนี้ถ้าไม่ได้คือคุณหลุดเลทแล้วนะ <sighs> ทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าผมอะต้องซื้ออีกอันหนึ่งเว้ย เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ คือรอบเนี้ยไอ ไอ ดี เนี้ย skin คือมีแปดร้อยยี่สิบสี่แล้ว มันแบบ มันมันคุ้มแล้วที่จะเปิด mystery นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะจัดแบบ limited ส้มเข้ามานะ ผมจะโฟกัส ไอ ดี นี้ก่อน เก็บ limited ส้มให้หมดนะครับ แล้วก็เมื่อกี้คูปองไม่พอครับ ก็เวลาเติมเกมนะครับ เข้ามาหน้าโปรไฟล์ใช้ Open ยาวๆตรงนี้นะครับ ส่งให้ร้านเติมทางแชทหรือทางเว็บไซต์ก็ได้ครับ ทางแชทเริ่มต้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ แล้วก็ฝากใส่บันทึกช่วยจำว่าเติมเกม Gor Or For นะครับ ส่วนทางเว็บไซต์คือก็เอาเลขตรงนี้เหมือนกันครับ แต่ไปกรอกในเว็บไซต์หลังจากโอนเงินเพียง ห้า นาทีคูปองก็บังเข้าไปแน่นอนนะครับผมเติมแป๊บ เสร็จแล้วก็รีบเรียบร้อยครับผมไปซื้อไว้ก่อนตรงนี้นะครับผมเก็บไว้ก่อนเป็นตราอัญเชิญนะ มีสองอันนะครับผม ลุ้นลุ้นว่ามีมันจะมีอะไรมาให้สุ่มไหมนะครับ ลองดูลองไล่ไล่ดู skin ที่ขาดนะครับผมนี่ก็ limited ส้มนะ ผมโฟกัสที่ limited ส้ม เพราะว่า limited ส้มส่วนใหญ่มันจะแบบมาเข้าตัวกล่องนะครับ ถ้ามันเอาไอตัวนี้มาเข้า Mystery Box เนี่ยก็คุ้มนะ นึกออกไหม เอออ่า limited ส้มที่ยังขาดคือนาตาย่านะ ผมน่าจะจะลืมเก็บนะครับผมแอนเนตแอนเนตชุดว่ายน้ำนะ ก็น่าจะมีลืมบ้างครับ แล้วก็มี Butterfly Affair นะ เออ มันเคยมาวงแหวนนะ ผมก็ลืม ผมก็ไม่ได้โฟกัสอะว่า ไอ ดี นี้จะแบบยังไงนะ โอ้โห มีซิปนะครับผม อาจจะพลาดนะ ถ้าเกิดมันเอาเข้า Mystery Box นี่คือซวยเลยนะครับผม แล้วก็อ่าเตียวเซียนเนี่ย ผมเข้าใจว่าผมมีในตา อัญเชิญแล้วนะ แล้วก็ตัวเตียวเซียนอีกตัวหนึ่งคือตัวตรงกลางเนี่ย อันนี้ยังไม่มีนะ พลาดนะครับ ยอน ยอนเครื่องคิดเลขครับผม มีเตียวเซียน limited เขียวนะครับผม เออร์โรเนี่ย ผมเข้าใจว่ามีในตาอัญเชิญเหมือนกัน จินหน้าหมอผีอย่าอย่าเข้าเด้อนะ โอเคก็ยังมีหลายตัว ผมไม่รู้เลยว่า จะยังจะคุ้มไหมนะสำหรับตัว ตัว Mystery Box รอบนี้นะครับผมก็ไม่เป็นไร แต่ผมมี ไอ ดี ที่คุ้มๆแน่นอนนะ โอเคยังขาดหลายตัวเหมือนกันว่ะทุกคน เอออาจจะไม่ดีเท่าไหร่ โอ้โห นี่อลิสไอศครีมก็ขาดเหรอเนี่ย โอ้โห แพนด้าอีกหลายตัวครับผม ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะ แต่เออ มันซื้อ มันซื้อแต่ skin ดีๆไง ซื้อแต่แพงๆไง ไอ้ limited เขียวดันไม่ค่อยเก็บอีกนะ โอเค ช่างมันทุกคน แต่ถ้าชอบนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำมากๆ เฮ้ย นั่นมันคล้าย คล้ายแล้วนะครับผม ช่วงนี้น่าจะดู ดูหลายๆช่องนะ เพื่อเก็บข้อดีมาเป็นช่องตัวเองนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะ ช่องนี้คือ ช่องที่รีวิว ROV กิจกรรมเนี่ยเดือดที่สุดแล้วนะครับผม หรือ เผลอๆอาจจะข้ามไปอีกเกมนึงก็ได้นะครับผม ไม่ผมอ่ะไม่ติดสัญญาอยู่แล้ว เขาไม่เคยดูแลอะไรผมนะ ผม free agent ผลประโยชน์อยู่ตรงไหนผมก็ไปตรงนั้น แต่ว่าผมจะไม่ล็อกตัวเองไว้กับค่ายค่ายเดียวแน่นอนนะครับผม โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม แล้วเจอกัน อ้าว อีกแล้วเหรอเนี่ย